สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับนี่ก็จะเป็นดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมีนาคมนี้มีดาวย้ายทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวพุธดาวพุธหรือหมายเลขสี่นะครับจะย้ายในวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธปกติจะเดินค่อนข้างไวนะครับแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยอยู่ยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมเลยถือว่าเดินค่อนข้างช้านะครับดาวพุธเกี่ยวข้องกับคำพูดการสื่อสารการติดต่อนะครับเรื่องของธุรกิจดาวพุธจะย้ายจากช่องความเจริญเข้าสู่ช่องการงานทำให้เดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องของคำพูดการเจรจาการสื่อสารจะส่งผลดีกับงานของท่านนะครับในเดือนนี้จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานดีการพูดการพบปะผู้คนส่งผลด้านความสำเร็จตัวของคุณเองก็ได้ลุยงานอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าดาวพุธหรือหมายเลขสี่เป็นดาวประจำเรือนหรือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยฉะนั้นเดือนนี้นะครับใครไม่มีงานก็จะได้งานนะครับหรืองานเยอะมากกว่าเดิมหรือต้องไปลุยงานไปทำงานอาจจะมีการเดินทางไปทำงานหรือติดต่อพบผู้คนนะครับเรื่องของการเดินทางไปนะครับซึ่งส่งผลดีทางด้านการเงินให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยโดยเฉพาะท่านใดที่มีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอยู่ในช่องการงานนี้นะครับจะส่งผลดีเป็นพิเศษทางด้านการเดินทางด้านสังคมด้านพบปะผู้คนด้านธุรกิจแต่ถ้าใครมีหมายเลขแปดอยู่นะครับตามพื้นดวงถือว่าส่งผลดีมากๆแต่เมื่อหมายเลขสี่จรเข้ามาเจอกับหมายเลขแปดท่านต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเรื่องของคำพูดไม่เป็นคำพูดนะครับคนผิดคำพูดกับท่านสิ่งนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับพูดอะไรไปแล้วบางทีคนไม่ทำตามอย่างที่พูดได้รวมถึงตัวท่านเองนะครับต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงเป็นสำคัญถ้าท่านมีหมายเลขแปดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าตามพื้นดวงแล้วนะครับถ้ามีหมายเลขแปดอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดวงที่เรียกว่าจะมีความประสบความสำเร็จทางด้านการงานเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีไหวพริบพลิกแพลงได้เก่งฉะนั้นแล้วถ้ารอบคอบไว้ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับดาวดวงต่อไปก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์จะย้ายในวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวศุกร์หรือหมายเลขหกนะครับจะอยู่จนถึงวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวศุกร์จะย้ายจากช่องโรคภัยเข้าสู่ช่องความเจริญนะครับเดือนนี้นี่แปลว่าเป็นเดือนที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนเลยเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับด้านการเงินและความรักด้วยนะครับเข้าสู่ช่องความเจริญเรียกว่าทั้งมีเสน่ห์แล้วก็ได้เงินด้วยจะมีความสำเร็จอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับถ้าคุณมีลูกบริวารนะครับลูกก็อาจจะเรียกว่าการเรียนดีนะครับการเรียนของลูกดีหรือคุณอาจจะส่งลูกไปเรียนต่างจังหวัดต่างประเทศได้เช่นเดียวกันในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์จะไม่ดีกับหมายเลขเจ็ดนะครับหรือดาวเสาร์นะครับถ้าดาวศุกร์เนี่ยหรือหมายเลขหกจรมาตรงนี้แล้วมาเจอกับหมายเลขเจ็ดที่อยู่ในช่องนี้เนี่ยคุณก็อาจจะเรียกว่า เกิดที่จะต้องมีรายจ่ายใหญ่ๆเข้ามาได้หรือต้องมีความอึดอัดอะไรบางอย่างนะครับหรือมีความทุกข์ในเรื่องของความรักได้เช่นเดียวกันแต่ถ้ามีหมายเลขสามอยู่ตรงนี้ช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าส่งผลดีกับคุณนะครับเพราะว่าหมายเลขสามเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขหกแถมหมายเลขสามยังเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จด้วยแม้ว่าจะเป็นดาวอุปสรรคด้วยนะครับอาจจะต้องลำบากก่อนแต่ว่าจะมีลาภผลตามมานะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งจะย้ายในวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวอาทิตย์นะครับเกี่ยวข้องกับบารมีอำนาจความโดดเด่นจะย้ายจากช่องความเจริญเข้าสู่การงานฉะนั้นเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างมีอำนาจนะครับในงานของคุณหรือผู้ใหญ่ให้ผลงานนะครับหรือผู้ใหญ่เห็นผลงานงานของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นด้วยที่มีหมายเลขสี่แล้วก็หมายเลขหนึ่งที่จรเข้ามานะครับคุณมีโอกาสที่จะต้องไปพบปะผู้คนหรือเดินทางนะครับหรือต้องคิดงานอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยแต่ผมมองว่าดาวส่งผลดีมากๆเกี่ยวกับการงานเป็นหลักนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนถ้ามีหมายเลขสี่อยู่ตรงนี้จะถือว่าส่งผลดีมากๆแต่ถ้าใครมีหมายเลขสี่อยู่ในช่องการงานนี้นะครับราหูที่จรมาแล้วตั้งแต่เดือนตุลาปีที่ผ่านมาจะอยู่ตรงนี้ยาวๆจนถึงปีหน้านะครับฉะนั้นแล้วทั้งปีนี้ต้องระวังรอบคอบในเรื่องการลงทุนถ้าใครมีหมายเลขสี่อยู่ตรงนี้นะครับตามพื้นดวงนะต้องไปดูนะครับว่าพื้นดวงมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับถ้ารู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้ก็จะรู้ดวงส่วนตัวแล้วก็จะรู้รายละเอียดส่วนตัวของตัวเองได้อย่างดีนะครับก็ลองไปผูกดวงดูนะครับเพราะว่าดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันที่ผมดูนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของชาวลัคนาราศีมิถุนเท่านั้นที่จะมีลักษณะคล้ายกับชาวลัคนาราศีมิถุนท่านอื่นๆแต่ลึกลงไปนะครับดาวสิบดวงไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆของชีวิตก็จะต่างกันลองไปผูกดวงกันดูนะครับหรือผูกดวงในไลน์นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับใช้ฟรีลองไปผูกดวงแล้วก็ดูรายละเอียดข้างในกันนะครับมีดวงให้ดูฟรีด้วยดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายก็คือดาวอังคารดาวอังคารหรือหมายเลขสามจะย้ายในวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวอังคารหรือหมายเลขสามนะครับเกี่ยวข้องกับความกล้าขยันขันแข็งความกล้าบ้าบิ่นจะย้ายจากช่องโรคภัยเข้าสู่ช่องความเจริญฉะนั้นแล้วเดือนนี้ผมมองว่าดาวส่งผลดีแทบจะทุกดวงเลยนะเพราะว่าเข้าจรมาอยู่ในจุดที่ดีทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเรียกว่าเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับหรือความเจริญเกิดขึ้นแต่คุณต้องขวนขวายอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเขาบอกว่ากล้าขยันขันแข็งทางอังคารฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำตามพลังงานถ้าคุณไม่ลุยไม่กล้าพุ่งชนนะครับในเดือนนี้การประสบความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะยากนะครับแต่ถ้าคุณทำทำตามพลังงานของดวงดาวคุณจะถึงความสำเร็จได้ง่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงเลยเพราะว่าพลังงานดวงดาวมันเอื้อแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือแค่คุณลงมือทำเท่านั้นเองสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันนะครับสามามสิบ คือดวงของคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการลงมือทำฉะนั้นแล้วต่อให้พลังงานเอื้อให้เกิดแค่ไหนคุณไม่ลงมือทำคุณก็จะประสบความสำเร็จไม่ได้นะครับก็ลุยให้เต็มที่ครับเดือนนี้เนี่ยพลังงานดาวดีแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไปนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ข้างในนะครับก็ไปใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้นะครับสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ สี่ห้าหก เพื่อใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับใช้แค่ สามสิบ วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง สามสิบ วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา